นี่ฮะท่านผู้ชมครับ สเตรทไทม์ของสิงคโปร์เขารายงานสถานการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดทางภาคใต้ของไทยโดยเฉพาะยิ่งที่สงขลา นะฮะหลายอำเภอแล้วก็หาดใหญ่เนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าสิงคโปร์เขาให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือคนของเขาถึงขนาดที่ว่ามีการส่งเจ้าหน้าที่ของเขามา
อืม
ใส่เสื้อกั๊ก
อืม
ติดตราธงชาติสิงคโปร์อยู่ที่สนามบินนานาชาติหาดใหญ่นะคอยช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กับคนของเขา
เออ
ที่จะเดินทางกลับประเทศ นะส่งคนของเขามาเลยนะแล้วก็ สถานทูตของสิงคโปร์ในกรุงเทพก็กำลังทำงานร่วมกับทางการไทยในการให้ความช่วยเหลือชาวสิงคโปร์ที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้นะไม่ว่าจะเป็นการจัดหาที่พักให้จัดหาอาหารให้แล้วก็มีคำเตือนไปยังชาวสิงคโปร์ที่จะเดินทางมาในประเทศไทยในตอนนี้ว่าก็ หาดใหญ่ประกาศเป็นเขตภัยพิบัติแล้ว
อืมอืม
นะฮะก็มีการเตือนเตือนคนของเขานะครับในขณะเดียวกันเพื่อนบ้านของเราอีกประเทศหนึ่งมาเลเซีย มาเลเซียก็เจอกับน้ำท่วมครั้งใหญ่ในครั้งนี้เหมือนกันนะครับ มีการอพยพผู้คนแล้ว สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าคน นี่นะ มีสิบรัฐได้รับผลกระทบ รัฐกาลันตันเป็นรัฐที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด อพยพไปแล้ว เก้าพันหกร้อยสี่สิบสอง คน
โอ้
พักอยู่ในศูนย์บรรเทาน้ำท่วมนี่นะห้าสิบสองแห่ง นี่นะฮะรองลงมาก็จะเป็นรัฐเปรักอพยพไป สี่พัน กว่าคนสลังงอ สองพันเก้าร้อย คน นะฮะ แล้วก็รัฐเคดะ อยู่อพยพไป สองพันแปดร้อย กว่าคน ของเขาก็ใช่ย่อยนะฮะ ทางรัฐบาลของเขาส่งกำลังพลนะฮะแสนกว่าคน
อืม
ไปยังพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเพื่อช่วยเหลือประชาชนนะฮะของมาเลเซีย
มุมสูงของมาเลเซีย
อืม
ประเทศนี้มีทั้งหมดสิบสามรัฐท่านผู้ชมฮะ
ครับ
ท่วมไปสิบรัฐ
โอ้โห
ครึ่งประเทศ
ครึ่ง
เลยฮะครึ่งประเทศนะฮะ เออแต่เขา ส่งเจ้าหน้าที่หนึ่งแสนคน หนึ่งแสนคน
หนึ่งแสนคนเลยนะ ลงไปช่วย
เอาจริงๆมากกว่าเรานะ
มากกว่าเรา
มากกว่าเรานะ
ใช่แต่ดูสภาพมุมสูงของเขาเนี่ย คล้ายๆเราเลยนะ
ใช่
เหมือนเราเลย
โอ้โหของเขาระดมคนลงไปช่วยหนึ่งแสนคน
อืม
ช่วยคนออกมาเป็นหมื่น
อืม
ต้องยอมรับว่าเขา เป็นระบบมากกว่าเรานะ
ใช่
ของเรา ยังไงก็ไม่ถึงแสน
โอ้ไม่ถึงฮะ
นับพี่บงพี่บินไปให้หมดเลย ยังไม่ถึงเลย
ใช่
นับพี่กันนับให้หมดเลย
อืม
โอ้นี่ท่านผู้ชมฮะ เออ
ของเราติดค้างอยู่ตามบ้านตามตึกตอนนี้ยังเยอะอยู่นะ
ใช่ใช่ นะก็ช่วยกันภาวนาท่านผู้ชมฮะ ขอให้ ฝนเนี่ยหยุดมาตั้งแต่บ่ายโมงนะท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้เข้าใจว่ายังหยุดอยู่นะ แล้วก็น้ำเริ่มลดแล้วนะน้ำเริ่มลด
อืม
เอาใจช่วยนะฮะเอาใจช่วย เราก็เราก็นำเสนอข่าวเกี่ยวกับหาดใหญ่สงขลามากหน่อย
อืม
นะฮะแม้ว่าทางจังหวัดอื่นก็ท่วมเราก็ทราบแต่ว่าที่สงขลานั้นหนักจริงๆและก็วิกฤตมันมันหมายถึงชีวิตของคนหลายคน
ใช่ครับ อืม
เดี๋ยวพอน้ำท่วมผ่านพ้นไปเนี่ยยังไม่รู้นะว่าจะเจอผู้เสียชีวิตอยู่ตามบ้านอะไรเท่าไหร่อีกนะ
ใช่
เรายังไม่ทราบนะเราพักกันอีกครู่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมากันต่อครับ ท่านผู้ชมฮะทางการไฟฟ้านครหลวง เอ็ม อี เอ นะครับเปิดบ้าน เอ็ม อี เอ Spark ครับพิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทยการไฟฟ้านครหลวงเขตวัดเลียบนะครับจัดกิจกรรมสานสัมพันธ์เครือข่ายพิพิธภัณฑ์เยี่ยมชม เอ็ม อี เอ Spark พิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทยเพื่อเชื่อมความร่วมมือแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และก็สร้างความสัมพันธ์ในเครือข่ายองค์กรพันธมิตรนะครับ สิบสอง องค์กรอย่างเช่นกรมศิลปากรมิวเซียมสยามพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวศูนย์การเรียนรู้กฟผ.เป็นต้นนะครับก็มีท่านท่านนี้ท่านพิษณุตันติถาวรท่านรองผู้ว่าการ เอ็ม อี เอ ให้การต้อนรับนะครับอันนี้ไม่เพียงแต่เป็นพื้นที่ถ่ายทอดประวัติศาสตร์การไฟฟ้าไทยแต่ยังเป็นพื้นที่สำหรับแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมไฟฟ้าในปัจจุบันและอนาคตความร่วมมือจากเครือข่ายพิพิธภัณฑ์จะช่วยขยายผลการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์และเกิดประโยชน์ต่อสังคมอย่างยั่งยืนภายในงานก็มีการเสวนาในหัวข้อ Spark The Story เรื่องเล่าจากแสงแรกสู่เส้นทางพิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทยก็มีท่านพิษณุตันติถาวรท่านรองผู้ว่าการ เอ็ม อี เอ นะครับรวมทั้งผู้บริหารศูนย์การเรียนรู้ แล้วก็มีดร.ทวารัตน์สูตบุตรผู้อำนวยการสำนักงานบริหารพัฒนาองค์ความรู้มีคุณนิตยากนกมงคลผู้อำนวยการสำนักพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติกรมศิลปากรมีการเสวนาถ่ายทอดเส้นทางประวัติศาสตร์พลังงานไฟฟ้าของไทยชื่อการเสวนาก็ชัดเจนอยู่แล้วฮะเรื่องเล่าจากแสงแรกแรกเริ่มเดินทีที่ประเทศของเรานั้นมีไฟฟ้าใช้ท่านผู้ชมก็ไปชมกันได้ครับประชาชนนักเรียนนักศึกษาผู้สนใจเข้าชม
อืม
เอ็ม อี เอ Spark พิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทยได้ตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นหยุดวันจันทร์แล้วก็มีรอบนำชมทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับจองผ่านเว็บไซต์ได้ท่านผู้ชมฮะ จองผ่านเว็บไซต์ได้แล้วก็โทรศัพท์ไปสอบถามเบอร์ได้นะฮะเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอครับ นี่ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หรือ ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ ศูนย์ ครับ นี่
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะเอ่อนอกจากภาคใต้ เก้า จังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยแล้วนะครับวันนี้ทางอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยบอกนะครับว่า เอ่อจังหวัดอื่นก็มีด้วยนะคือถ้าจะรวมทั้งประเทศมีภาคใต้ภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางที่เจอกับสถานการณ์อุทกภัยหรือว่าน้ำท่วมรวมแล้วเนี่ยยี่สิบจังหวัดนะฮะอย่างภาคใต้เก้าจังหวัดเราก็ทราบนะครับแล้วก็ พื้นที่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาระดับน้ำเริ่มที่จะลดลงแต่ยังคงมีสถานการณ์น้ำท่วมขังอยู่ในสิบเอ็ดจังหวัดนะฮะก็มีพิษณุโลกนครสวรรค์อุทัยธานีสิงห์บุรีชัยนาทอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีและนครปฐมนี่นะฮะมีประชาชนได้รับผลกระทบไป หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน ครัวเรือนมีผู้เสียชีวิตไป ยี่สิบแปด คน
อืม
ใน ยี่สิบแปด คนนี้เนี่ยจังหวัดพระนครศรีอยุธยามากที่สุดนะที่เสียชีวิต สิบเก้า คนรองลงมาก็สุพรรณบุรีกับสิงห์บุรีจังหวัดละสามคนนอกนั้นก็จะเป็นพิษณุโลกปทุมธานีและนนทบุรีจังหวัดละหนึ่งคนแล้วถ้าจะนับเฉพาะพื้นที่ทางการเกษตรที่ได้รับความเสียหายนะครับปรากฏว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับผลกระทบพื้นที่การเกษตรเสียหายมากที่สุดนะฮะ ได้รับผลกระทบไป แปดหมื่นหกพัน กว่าไร่ นี่นะฮะ เสียหายไปก็หนึ่งร้อยสิบล้านกว่าบาท แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นที่นครสวรรค์นะฮะ พื้นที่เกษตรได้รับผลกระทบไป เก้าหมื่นเก้าพัน ไร่ เสียหายไปนะฮะคิดเป็นตัวเงินก็ประมาณ แปดสิบแปด ล้านบาทแล้วก็ลงมาสุพรรณบุรีพิจิตรและสุโขทัยนะครับ
ท่านผู้ชมฮะที่หาดใหญ่สงขลาตอนนี้เวลาสามทุ่มสิบเจ็ดนาที
ครับ
ยังไม่มีฝนท่านผู้ชมฮะยังไม่มีฝนบางบางบริเวณของหาดใหญ่ฝนหยุดตั้งแต่บ่ายโมง
อืม
บางบริเวณก็เพิ่งจะหยุดตอนเย็นแต่ณนาทีนี้เนี่ยไม่มีฝน และน้ำลดลงไปเยอะเลย
อืม
นะครับน้ำลดลงไปเยอะเลยอย่างบ้านพี่แอดซึ่งเป็นท่านผู้ชมคือท่านผู้ชมชมที่ชม TOP NEWS อยู่ที่หาดใหญ่สงขลาเนี่ยเยอะมาก
อืม
บ้านพี่แอดเนี่ยน้ำลดลงไปเยอะและที่และข่าวดีก็คือว่ารถทหารไปถึงแล้ว นะ
อ๋ออ่าอ่า
รถทหารไปถึงแล้วรถ อี เอ็ม ซี ของทหารไปถึงแล้วแล้วก็ไปขนคน ไปขนคน
ครับ
เนี่ยอพยพไปก่อน นะอพยพไปก่อน
อ๋อ อืมอืม
นะฮะเพราะว่า รถทหารตอนนี้เข้าใจว่าเข้าพื้นที่กันไปได้เยอะแล้วนะครับ ยังไงก็ตามแต่ท่านผู้ชมฮะวันนี้ก็ยังเห็นภาพหลายๆภาพ ถึงความน่ากลัวของน้ำท่วมอย่างเช่น ผู้ใช้ Facebook นะครับคุณแอมเขาโพสต์คลิป นะครับ นาทีที่ เอ่อ ขอโทษนะไม่ใช่ไม่ใช่คุณแอมคุณคุณกันนิกาคุณกันนิกา
อืมอืม
เขาโพสต์คลิปนาทีที่รถนับสิบคันลอยตามกระแสน้ำท่านผู้ชมนี่ฮะ
โอ้ โอ้โห นี่ลอยละล่องเลยแบบ ล้อไม่ติดพื้นอ่ะ เห็นไหม
ชมฮะ นี่โอ้โหลอยมาจากไหนก็ไม่รู้
ใช่
นี่ท่านผู้ชมฮะ แล้วก็ เอ่อ ทีนี้ก็คือคุณแอมโพสต์คลิป นะครับนาทีที่มวลน้ำป่ามหาศาลพัดเข้าเมืองหาดใหญ่ เดี๋ยวให้ชมนะ ให้ชม Facebook ของคุณแอมนะนี่ท่านผู้ชมฮะเมื่อคืนนี้ฮะ
ดึงไว้กับรถหกล้อครับ
นี่เข้ามาในเมือง
อืม
ผ่านเมืองไป
น้ำจะไหลลงไปในเมืองนะครับ มวลน้ำทั้งหมดก้อนนี้จะไหลลงไปในเมืองนะครับ
ท่านผู้ชมฮะ ก็เป็นอีกคืนหนึ่งที่เรายังต้องส่งกำลังใจให้พี่น้องทางภาคใต้เก้าจังหวัดสิบจังหวัด
ลงไปที่แก้มลิงแต่แก้มลิงมันเต็มแล้ว ท่านถ้าน้ำขนาดนี้ทุ่งลีก็น่าจะจม
นะครับ ที่เผชิญกับ ภาวะน้ำท่วมครั้งยิ่งใหญ่นะฮะวิกฤต มหาอุทกภัยจริงๆสำหรับครั้งนี้นะและมาติดตามกระแสข่าวกันต่อวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ผมคุณธีระทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ